ข้อที่ 76 นะครับ ผลบวกของตัวเลขตั้งแต่ 1 ถึง 100 ที่มีเลข 1 หรือ 9 อยู่ในเลขนั้น เช่น 12 หรือ 49 มีค่าเป็นเท่าไหร่ เราก็ต้องมานั่งไล่นับตัวเลขนะครับ ตอนแรกจะมี 1 กับ 9 มีเลข 10 จากนั้นเป็น 11 ถึง 19 เนาะ แล้วก็เป็น 21 31 41 ไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ 51 ถึง 59 เนาะ 51 61 71 81 แล้วก็ 91 ส่วนตรงนี้ก็จะมี 90 อยู่ด้วย ตรงนี้ก็จะมีเท่าไหร่ 29 39 49 59 69 แล้วก็เท่าไหร่ 79 89 แล้วก็ 99 กับ 100 แล้วก็ต้องเป็น 99 บวกกันถึง 100 ด้วย เราก็จะมานั่งไล่นับดูเนาะ ตรงนี้ก็จะมีเป็น 10 เนาะ ก็คือ 1 บวก 9 ตรงนี้เดี๋ยวค่อยคิดทีหลัง ตรงนี้บวกกันก็คือ 21 บวก 29 ก็จะเป็น 50 เราตรงนี้ก็จะได้ 70 นะครับ เพราะว่า 21 ก็เพิ่มมาอีก 10 เป็น 31 ส่วน 29 ก็เพิ่มอีก 10 เป็น 39 ดังนั้นผลรวมก็ต้องเพิ่มมา 20 นะฮะ ก็จาก 50 ก็เลยเป็น 90 ตรง 50 เป็น 4 70 อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น 90 แล้วก็เป็น 110 เป็น 130 ไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็ 150 กับ 170 ทีนี้เราก็จะใช้ลำดับเลขอนุกรมบวกตรงนี้เนาะ ตั้งแต่ 11 ถึง 19 มีทั้งหมดกี่ตัว มีทั้งหมด 9 ตัว เราจะใช้สูตรนี้เนาะ ลำดับเลขอนุกรมก็คือ n ส่วน 2 ตั้งแต่ n ถึง a ตัวที่ 1 ถึง a ตัวที่ n เนาะ ก็คือมีทั้งหมด 9 ตัว a ตัวแรก a ตัวที่ 1 ก็คือ 11 a ตัวที่ n ก็คือตัวที่ 9 ก็คือ 19 19 รวมกันก็จะกลายเป็น 30 30 ส่วน 2 กลายเป็น 15 แล้วก็ 15 คูณ 9 ได้ เป็น135เนาะ135แล้วก็บวกอีก10เป็น145ทีนี้ก็ เราก็มาพิจารณาตรงนี้ ไม่ได้ก็ พิจารณารวมตรงนี้ก็ได้เนาะ ก็จะกลายเป็นตั้งแต่ n ส่วน2ของ a ตัวที่1ถึง a ตัวที่ n เนาะ ก็คือจะมีทั้งหมด11ตัว ใช่ไหม9 10 11ใช่มี11ตัว a ตัวแรกก็คือ90แล้วก็ a ตัวที่ n ก็จะเป็น100ดังนั้น รวมกัน ก็จะได้เป็น190 190ส่วน2ได้95แล้วก็95คูณกับ11เนาะ ได้เท่าไหร่95 95ก็จะ ได้เป็น1045นะครับ ตรงนี้เป็น1045ทีนี้ ก็เหลือแค่หาผลรวมของแถวตรงนี้เนาะ ก็ ค่อยพิจารณากัน เราจับคู่ลองจับคู่ดูก่อนตรงนี้จะจับคู่กันได้120ตรงนี้ก็เป็น120 120เหมือนกันเนาะ ดังนั้น6ตัวเลขนี้ก็จะบวกกันได้เป็น120คูณ3คู่เป็น660นะ ก็คือใช้ไปแล้ว3ตัวเลขใช้ไปแล้ว6ตัวเลข ตรงนี้บวกกันเป็น155 155แล้วก็มี110 110แล้วก็1,045 1,045ก็หมดแล้ว ทีนี้ก็เอา4ตัวเลขนี้มารวมกันเนาะก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ คู่นี้บวกคู่นี้คู่นี้บวกคู่นี้ก็กลายเป็น770บวกกับ11ใช่ปะ0นี่บวกเลขผิด0 1 0อ่ะ1,200แล้วก็บวกกันเป็น1,970ตอบข้อ คอควายครับผม